กฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่เป็นกฎหมายของก้าวไกลนี้ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแอบแฝงของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนาะมันไม่ได้เป็นเหมาเข่งอะ
ตกลงมันครอบคลุมถึงประเด็นอะไรบ้างใครจะเป็นคนวินิจฉัย
หลักการก่อนนะครับ ตัวชี้วัดสำคัญว่า คดีที่จะอยู่ในเขาเรียกว่าข่ายของการนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับก็คือจะต้องเป็นกรณีที่มันเป็นการแสดงออกนะครับหรือมีพฤติกรรมที่มีสาเหตุนะครับมาจาก มูลเหตุจูงใจทางการเมืองนะครับอันนี้คือหลักการสำคัญถ้ามันเป็นมูลเหตุจูงใจทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความผิดข้อหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะได้รับการนิรโทษกรรมนี่คือหลักทั่วไป แต่ก็จะมีคำถามว่าเอาอย่างนี้ทุกคดีไปยิงเขาไป
อ้างว่าเป็นมูลเหตุจูงใจทางการเมือง
ยิงเขาหรือเปล่านะครับไป ทุจริตหรือเปล่าอย่างนี้มันจะได้รับการนิรโทษด้วยไหมผมต้องบอกอย่างนี้ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเอาเคลียร์ทีละประเด็นคดีอย่างทุจริตเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นการแสดงออกทางการเมืองเนาะอันนั้นการทุจริตคอร์รัปชันมันก็มีกฎหมายดังนั้นเนี่ย คนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตจะไม่เข้าข่ายได้รับการนิรโทษกรรมจากกฎหมายนี้ 1,000,000%อันที่สองนะครับเราก็เลยกำหนดเนาะว่ามันจะมีกรณีไหนบ้างที่จะไม่ได้รับการนิรโทษกรรมนะครับซึ่งอาจจะเป็นการแสดงออกทางการเมืองเป็นแรงจูงใจทางการเมืองก็คืออาจจะเป็นกรณีของหนึ่งเป็นผู้สั่งการให้มีการสลายการชุมนุมนะครับหรือสองก็อาจจะเป็นผู้ปฏิบัติการ นะครับที่อาจจะทำเกินกว่าเหตุนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าในการควบคุมการชุมนุมของรัฐในหลายๆครั้งเนี่ยมันจะมีลักษณะของการกระทำที่เกินกว่าเหตุผมยกตัวอย่างนะครับที่น่าจะบริเวณแถวดินแดงนะครับมีการซ้อมนะครับผู้ชุมนุมตำรวจรุมซ้อมเลยฮะไอ้แบบนี้เกินกว่าเหตุนะครับก็จะไม่เข้าข่ายที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะได้รับการนิรโทษกรรมประการที่2ครับ ที่อยู่ เรียกว่าเป็นเหตุในการที่จะไม่เข้าข่ายของการได้รับการนิรโทษกรรมเนี่ยก็คือเป็นการกระทำที่มีความผิดต่อชีวิต เช่นอาจจะเรียกว่าพยายามฆ่าอย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถที่จะนิรโทษได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา113นะครับพูดง่ายๆก็คือการกระทำประเภทแบบไปรัฐประหารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดยปกติก็จะไม่ได้รับการนิรโทษแต่แน่นอนทริคทางกฎหมายก็คือเขานิรโทษ
มาตราสุดท้าย
ของเขาเอาไว้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ถึงแม้เขาจะไม่ได้รับนิรโทษตามกฎหมายฉบับนี้นะครับเขาก็นิรโทษโดยกฎหมายที่เขาเป็นคนร่างขึ้นมาออกมาก่อนหน้านี้ทีนี้เนี่ยเมื่อเราทำตรงนี้เนี่ยความแตกต่างของตัวพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ที่ต่างออกไปจากกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับอื่นๆเนี่ย คือเราดีไซน์ให้มันมีคณะกรรมการนะครับซึ่งคณะกรรมการเนี่ยมีที่มาหลากหลายมีฝ่ายการเมืองอย่างประธานสภาผู้นำฝ่ายค้านนะครับมี สภาผู้แทนราษฎรเลือกมา2คนนะครับเป็นคนหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นสังกัดรัฐบาลอีกคนหนึ่งสังกัดฝ่ายค้านมีตัวแทนผู้พิพากษานะครับมีตัวแทนของตุลาการศาลปกครองนะครับมีพนักงานอัยการนะครับแล้วก็ให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นกรรมการ
ครับ
จริงๆกฎหมายฉบับนี้อาจจะมีความคล้ายคลึงแล้วกันนะครับกับการนิรโทษกรรมในช่วงนานแล้วฮะช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่มีการกระทำอาจจะเรียกว่าเป็นการกระทำที่ต่อต้านญี่ปุ่นนะครับก็มีการนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับในลักษณะเป็นกรรมการเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยหน้าตาของกรรมการก็อาจจะเน้นหนักไปทางฝั่งตุลาการมากกว่าซึ่งก็เข้าใจได้นะครับว่ายุคนี้นะครับมันมีพลวัตที่แตกต่างกันที่เราอยากจะให้ฝั่งการเมืองเนี่ยเข้ามาด้วยเพราะเขาจะได้มาชั่งน้ำหนักนะครับว่าสุดท้ายเนี่ย แรงจูงใจทางการเมืองเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับทีนี้นะครับประการถัดมาที่เรากำหนดก็คือว่าเมื่อมีคณะกรรมการนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับคุณจะต้องทำให้เสร็จภายใน2ปีแล้วตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่นะครับอันนี้คือระยะเวลาที่เราตั้งใจจะเร่งรัด ประเด็นก็คือว่าการทำตรงนี้เนี่ยทำไมเราต้องมีคณะกรรมการต่างๆเหตุผลหลักๆเลยครับก็เพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดที่หลากหลายมาก ถ้าเราเอาการกระทำความผิดเป็นตัวตั้งเหมือนหลายๆฉบับนะครับอย่างเช่น น่าจะช่วงสัก6 ตุลาอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการกำหนดเลยว่าถ้าเป็นความผิดนี้ตั้งแต่เวลานี้นะครับให้นิรโทษกรรมเราทำแบบนั้นไม่ได้เนื่องจากมันเกี่ยวข้องตั้ง18 ปีบางการกระทำความผิดเป็นเรื่องของอาวุธ บางการกระทำความผิดเป็นเรื่องของอาจจะเรียกว่าเผา ซึ่งเราต้องไปดูครับว่าสุดท้ายการกระทำความผิดนั้นเนี่ยนะครับแม้จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการครอบครองอาวุธสงครามเนี่ย สุดท้ายมันเป็นแรงจูงใจทางการเมืองหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องไปดูดังนั้นไม่ใช่หมายความว่าการใช้กฎหมายปกติ นะครับมันจะเป็นคดีปกติเสมอมันอาจจะเป็นคดีการเมืองก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่คดีการเมืองก็ได้ ทีนี้มากไปกว่านั้นกรณีนี้ อาจจะเรียกว่าต่างกับกฎหมายทุกฉบับเลยปกติการนิรโทษกรรมนะครับคุณวราวุฒิ นะครับ ปกติแล้วเนี่ย คนที่ได้รับการนิรโทษกรรมอ่ะเขาไม่ต้องให้ consent เขาไม่ต้องให้ความยินยอมหมายความว่าถ้าเกิดสมมติผมบอกว่าคดีนี้ได้คุณได้แต่กรณีนี้คุณสามารถปฏิเสธได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรม
ได้หมด ก็สู้คดีกันตามปกติได้
ใช่ อย่างคุณสุเทพใช่ไหมครับแกก็จะประกาศว่าถ้ามีการนิรโทษกรรมเนี่ยแกไม่เข้าร่วม
ครับ
นะครับ ไอ้แบบนี้ถ้าคุณสุเทพไม่อยากจะเข้า ร่วมกระบวนการนิรโทษกรรมและอยากจะใช้สิทธิ์ในการต่อสู้คดีในศาลเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
ขอสละสิทธิ์ได้
สามารถขอสละสิทธิ์ได้ กระบวนการทั้งหมดนะครับเนี่ยคือภาพรวมของพรบนิรโทษกรรมที่ทางพรรคก้าวไกลเราเสนอก็เราหวังว่าให้ทั้งสิทธิ์นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเข้าร่วมกระบวนการนะครับเราเองก็อยากจะเคลียร์นะครับปัญหาทางการเมืองตลอด18 ปีที่ผ่านมานะครับ
สรุปนะเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมเกินกว่าเหตุยกเว้น
ครับ
คดีทุจริตยกเว้น
ไม่ได้ ทุจริตจริงๆเราไม่ได้เขียนทุจริตยกเว้นแต่มันไม่เข้าอยู่แล้วมันไม่เป็น
คุณจะ คณะกรรมการไม่มีทางที่จะวินิจฉัยว่าเรื่องการทุจริตมีมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองได้อยู่แล้ว
ไม่มีทาง ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องไปพิสูจน์กันในแง่นั้นแล้วก็ไม่ต้องไปเขียนล็อกเอาไว้ด้วยเพราะว่าการวินิจฉัยมันเป็นไปไม่ได้แต่บางทีเนี่ยเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะอ้างว่าเป็นเรื่องเหตุการณ์ในทางการเมืองแบบนี้ไม่ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับ ครับ
หรือ113ความผิดที่มัน
กบฏ
ถึงแก่ชีวิตนี่ก็ไม่ได้
ครับไม่ได้
ผมยกตัวอย่างสักหนึ่งเหตุการณ์เช่นสมมติผู้ชุมนุมที่ดินแดงไปเผาป้อมตำรวจที่ดินแดง ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงขั้นที่จะทำให้ตำรวจเสียชีวิตหรือบาดเจ็บหรืออะไรจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้เสียทรัพย์
ครับ
ในทางอาญาเนี่ยมีโทษ
มีโทษ
ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองที่คุณอาจจะไม่พอใจรัฐบาลเวลานั้นออกมารวมตัวกัน คณะกรรมการชุดนี้มีสิทธิ์ในการวินิจฉัยว่านิรโทษกรรมให้กับบุคคลคนนี้ได้
ถูกต้องครับอยู่ในข่าย
ขว้างระเบิดปิงปองขว้างอะไรก็ตามจะเป็นประดงประดิษฐ์อะไรกันขึ้นมาเนี่ยถ้ามันไม่ถึงแก่ชีวิตเนี่ย สามารถที่จะวินิจฉัยนิรโทษกรรมได้
อยู่ในข่ายที่จะได้รับการวินิจฉัย
โอเค
นะครับคือบางคนพอพูดฟังประโยคนี้โอ้โหมันดูร้ายแรงจังเลยเนี่ยเราจะนิรโทษกรรมให้กับ
คนเผา
คนเผาจริงเหรอเราจะนิรโทษกรรมให้กับคนปาระเบิดปิงปองจริงเหรอ
ครับ
คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า เอาแฟกต์ก่อนนะเอาข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ย คือในอดีตเราก็เคยนิรโทษกรรมที่มันแรงกว่านี้ฮะ
ถือปืนจับอาวุธฆ่ากันก็มีมาแล้ว
เราก็เคยนิรโทษกรรมกันมา แล้วสุดท้ายเนี่ยบ้านเมืองมันเดินต่อได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังปล่อยให้ทุกอย่างให้มันคาแล้วเขารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นการเผาทรัพย์สินนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ถึงขนาดไปทำให้ใครเสียชีวิตเนี่ย นะครับมีเฉพาะทรัพย์สินที่เสียหายหรืออาจจะมีการปาระเบิดปิงปองซึ่งต้องแยกนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการปา แล้วมันอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันอาจจะเป็นการแสดงออกเป็นการปาซึ่งไม่ได้ มีความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ได้รับการนิรโทษกรรม ซึ่งผมอยากจะให้มองอย่างนี้ว่าถึงที่สุดมันเป็นการ เริ่มต้นกันใหม่จริงๆ คือต้องยอมรับว่าที่ผ่านมา พอเราไม่ได้ไปทำอะไรในการคลี่คลายปัญหาทางการเมือง มันอัดอั้นนะ มันสะสมความเกลียดชังมันสะสมความโกรธแค้นแล้วมันนำไปสู่การทำให้ หาทางออกของปัญหาบ้านเมืองมันยากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นผมอยากให้เรามองว่านี่คือโอกาส ที่เราจะได้เริ่มต้นกันใหม่จริงๆสำหรับสังคมไทย
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งจากเจ้าหน้าที่หรือฝั่งจากไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราสามารถทำกันได้นะครับแต่ถ้าเราไม่เคลียร์ตั้งแต่ตอนนี้ฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่าเฮ้ยตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกฎหมายนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ที่คุณบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยก็เพราะคุณไปก่อแบบนี้แล้วมันก็กลายเป็นความขัดแย้ง
ไม่จบ
นะครับเราถามกันตรงๆฮะ พี่จอร์จ ตอนที่เขามีรัฐประหาร49เนี่ยผมอายุ12นะ วันนี้ผมอายุ 31 ผมไม่ปฏิเสธว่าผมเองก็ผ่านการชุมนุมผมเองก็อยู่ในกระบวนการของความขัดแย้งทางสังคม ลองคิดต่อไปฮะ ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ เด็กอายุ12วันนี้เนี่ย วันข้างหน้าถ้าเกิดเขาอายุเท่าผมในแบบนี้แล้วเขาก็ยังอยู่ในวังวนแบบนี้เรา เอาอย่างนี้จริงๆเหรอฮะ ผมเลยอยากจะให้มองว่านี่คือโอกาสจริงๆผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สังคมไทยเนี่ยมันตกผลึกกันพอสมควรในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศชาตินะครับ
ครับคือช่วงเวลาเนี่ยเราระบุเอาไว้ในกฎหมายคือเริ่มจาก 11 กุมภาพันธ์ 2549 ซึ่งเป็นวันแรกที่กลุ่มพันธมิตรประกาศชุมนุมใหญ่นะครับตอนนั้นก็จะมีเรื่องคุณทักษิณขายหุ้น
ครับ พันธมิตรเริ่มเคลื่อนไหว ครับ ใช่ฮะ
แล้วไม่ได้เสียภาษีหลังจากนั้นก็มีการยุบสภาแล้วก็บอยคอตการเลือกตั้งนำมาสู่การรัฐประหารนั่นแหละยาวมาจนถึงวันที่พรบฉบับนี้บังคับใช้
ใช่ครับ
ก็จะกินเวลาต่อเนื่องสมมติบังคับใช้ได้ปีหน้าก็ เกือบ18 ปี 19 ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าคดีไหนจะเข้าข่ายว่ามีมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองก็จะให้คณะกรรมการเป็นคนเข้ามาวินิจฉัย
ภายใน 2 ปี
อันนี้คือหลักการคร่าวๆคนที่จะได้รับเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวกันในแง่ว่าคดีประเภทไหนนะไม่ว่าคุณจะอยู่ระหว่างการสั่งฟ้อง ชั้นอัยการชั้นศาลต่อสู้ชั้นต้นชั้นฎีกาหรือจบไปแล้วรับโทษไปแล้ว
หรือยังไม่โดนมันมีหลายเคส คุณวรวิทย์ที่
เอาเป็นว่าครอบคลุมทั้งหมด
ทั้งหมดคือมันมีหลายเคสที่แบบไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอ่ะอาจจะไปโพสต์อะไรสักอย่างใน Facebook อ่ะ แล้วก็ยังไม่เคยมีการดำเนินอะไรเลยครับ
แล้วอยู่ดีๆจะมีคนหยิบมาฟ้องสมมุติ
แล้วอาจจะมีคนไปเจอมาทีหลังอะไรเงี้ยแล้วหยิบมาฟ้องเนี่ย
โอเคแต่ช่วงการกระทำผิดมันครอบคลุมอยู่ในช่วง 11 กุมภาพันธ์
หมดเลย
2549 จนถึงปัจจุบัน
จนถึงวันที่พรบบังคับใช้ครับ
อันนี้ก็จะได้
ได้นิรโทษหมด
สิทธิ์ในแง่นี้แต่ก็สงวนสิทธิ์สำหรับคนที่อยากจะเสียสละสิทธิ์
ครับ ใช่
จะต่อสู้ตามกระบวนการปกติก็ได้
คือ ถูกต้องคือการนิรโทษเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นเขาเรียกว่าไม่ได้เกิดขึ้นทันทีที่พรบประกาศใช้แต่ต้องให้คณะกรรมการเขาได้พิจารณาเนาะดังนั้นเนี่ย พูดง่ายๆก็คือว่ามันไม่ได้เป็นเหมาเข่งอะนะครับมันยังมีฝ่ายต่างๆเอาแล้วกันอยู่ในคณะกรรมการ
คัดกรองให้อีกที
ในการกรองเพื่อให้มั่นใจว่าถึงที่สุดเนี่ย กฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่เป็นกฎหมายของก้าวไกลกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแอบแฝงของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนาะการที่เราดึงกรรมการตรงนี้ก็เพื่อให้มัน balance จากทุกฝ่ายในสังคมจริงๆนะครับ
อ่ะโอเค